นอน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่ตาทำอะไรน้องคะ
น้องของผมค่ะ
น้องทำอะไรน้องน่ะ มันจะถึงน้องลูก นอนรอใครคะ
ดาดา นอนรอพี่โตค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่นอนรอแม่กับพ่อเหรอ
ไม่นอนพี่โต
นอนรอพี่โต้ปะ พี่ตาหลับเลยนะ โอ้โอ้โอ้หนูจะทับขาน้องลูก เพื่อนเพื่อนเพื่อนจุบตะน้อง สาวจุบน้อง ไหนใครจะจุบน้องมาค่ะ มาค่ะ อนุญาตให้จุบค่ะทีหนึ่งค่ะ โอ้ย วันนี้น้องหน้าขาวมากครับ ใช่ไหมครับผมเอาหน้าเก่าจังเลยขาว
นอนน่ะ ว่าเขา
สวัสดีครับ
ดัง ตัว
ยิ้มหล่อหน่อยลูก ใครรอแม่กับพ่อยิ้มหล่อหน่อยค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ตานอนด้วยนี่ตา จังหวะพี่โตมาจะคลองรับประเทศไอเลย บ่นอนย่ำ ป่าสิรับก่อนเบิ่งน้องเด้อ ใครจะเลี้ยงน้องยกมือขึ้น ใครจะเลี้ยงน้องเกียวยกมือขึ้นครับผม นี่ตาเหรอ
หนูดูตลก
นี่แต่อะไรพูดไม่พ่อหนูไม่ต้องดูนะลูกนะเลื่อนผ่านนะ ถ้าเขาพูดไม่พ่อหนูกดนี้เลย ลุงน่าจะเต็มเสือ โอ้ยลิตาอย่าหอมหน่อยอะไรลูกเออพี่ลิตาอย่าดมน้องดู อย่าดมน้องดู เนาะโตเกียวบอกพี่ลิตาอย่าดมน้องดูหลาย
ไอ้ลุงหอมด้วยสินี่ หอมด้วยนะหอมด้วยนะ นี่ ยังไงจ๊ะ
เออ เฮ้ย เกียวเกียวครับ อาเกียวหูคักเอ้ย คนนอนเบิดมือฮอนจะตื่นครับผม ตึงตึงนะ ตึงตึงนะอะตึงตึงนะ
เป็นยังไง ปวดนมเล็กหน่อย
ตึงตึงนะอะตึงตึงนะ พี่แต่เต้นให้ดูหน่อยค่ะ อะไรเดดี้โก้ เอาเห็นบอกเกี่ยวเต้นแล้วแต่ดูเรดี้คนเขียนได้ลูก คนเขียนได้ เขียนให้ป่าได้หัน Ready go อะ ready go
ไหนล่ะ ไหนล่ะลุงดูชิ หนูไม่ได้เครียดหรอกนะลูกนะ ไปหาป้าจ๋าเลยลูกไป พี่ตา
มันคนเขียนใส่ปลาพี่น้อง คนเขียนใส่ปลาปลาหายเพิ่นเย้
นี่ ยิ้มเลยยิ้มเลย
ยิ้มเลยค่ะเลือก โอเค Ready go Ready go เกี่ยวเอาถึงหน่อยอีกแล้ว
ไม่เจอนอนได้หรอ
Ready go หนูผมจะฟาดตาน้อง ลุง จัดการเอายาไป
มาหาลุงลูกไหม
นาริตาอย่าให้จังสั่นลูก
แต่มาหาลุงแล้วลูกไหม มันจะโดนน้องเร็วเร็วเร็ว
แล้ว Ready go Ready go อ่ะ Ready go วิ่งบอ โอ้ย เอาไหมจุ๊บไหมจุ๊บไหมจุ๊บไหม จุ๊บดีๆเอาผมขึ้น
ไม่อะ
จุ๊บหน่อยดีๆ
น้ำลายพี่คือด้วยพี่
โอ้ยน้ำลายพี่ก็ถูกน้องด้วยเหรอ อุ้ยน้ำลายพี่นะทำไมถูกน้องเหรอน้ำลายพี่นะ เห็นบอน้องงุนงิดแล้ว Ready go Ready go โอ้ยขันเขียวร้านเจ้าของ ขันเขียวร้านเจ้าของครับเป็นบ่าวครับ บุ้ย อุ้ยหล่อมากครับ โอ้ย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  Ready go Ready go อะไรคะ
ตี
อะไร
ตีเลย ก็ห
เอาเต้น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 เร็วๆ
มูหอมูหอ มูหอมูหอ นั่นนั่นมา
จะเป็นเจ้าดูจุบเนาะไปจุบลุงก่อนไป ไปจุบลุงหน่อยเร็วไปจุบลุงนะ ไปจุบลุงหน่อยเร็วโอ้ยไปจุบลุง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  จุบลุงน้ำ
พอแล้วลูกน้องพอแล้วลูก
พอแล้วค่ะลูกน้องหงุดหงิดแล้ว
แต่น้องไม่เอาก็น้องไม่เอา
น้องไม่เอามา
เอาไม่เอาแล้ว
เอาให้น้องหน่อย ผ้าห่มน้องนะดูนะ
ป้าไม่เอา ป้าบอกว่า
ใครจะถูกป้าตี
ไม่
ยกมือขึ้น โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์ป้า
ขอบคุณป้าหรือยัง
ยังไม่เคย
ขอบคุณเลย เร็วๆนิตาขอบคุณป้า ขอบคุณป้าก่อนขอบคุณก่อน
น้องแม่แม่คะ
เร็วๆอุ้ยเอาหน้าจอมาโชว์สิหน้าจอมาโชว์สิรูปใครน่ะไหน อุ้ย
เอารูปพี่ค่ะ
รูปพี่กับรูปใครคะ
ลูกกับน้องชายกับพี่ค่ะ
น้องชายชื่อว่าอะไรคะ
น้องชายน้องโตเกียวกับพี่
น้องโตเกียวหล่อไหมคะ พี่นิตาสวยไหมคะ
เพื่อนใส่หมวกไปด้วยนะคะ ตอนเด็กๆก็เล่นดนตรีตอนเด็กดื้อ
ตอนเด็กๆขี้ดื้อ แล้วตอนโตมาล่ะ
เล่น
เล่นโอเค อุ๊ยทำไมหล่อจังเลย
เราต้องมาก็ดื้ออีกเลยดิ
โตมาก็ดื้ออีกเหรอ โตมาถ้าดื้อแล้วโดนอะไรคะโดนไม้เรียวไหม โดนไหมคะโดนไม้เรียวไหมคะ
ไม่
โดนแน่ๆค่ะ ใครคิดดื้อหรือโดนแน่ๆค่ะ ไม้เรียวค่ะ
ขวบ
โอ้จูบอีกล่ะนาดีตาเบิ่งผมแทกตาน้องอะนะ
หนูรักน้องมาก
เออหนูรักน้องมากค่ะโอ้ยทับน้องขี่แตกซะหน่อยเบิ่ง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  โอ้ย โอ้ยไหนไหนถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ หนึ่งสองสามเดี๋ยวนะ นี่ตาทำไม่ดีค่ะนี่
ปลาหวาน
เหือสันน้องว่าเหือ
อ๋อเราให้ลง เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป พี่ไปนะ เดี๋ยวพี่ไปนะ
โอ้ไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม